เห็นเด้อพี่น้อง
เอามาขวดซ้ำนี่น้ำ
เห็ดชองเทรนซีเนอร์
ตัวมาขวดเดียวบ่
หลายขวดอยู่
บอกเอาน้ำมาขวดเดียวนะ
นี่ ถ้าถือฝนปุ๊บเขาสิเป็นสีดำจังสิเนี่ย
ห่อนฟ้านี่ตาย ตางางขาถิ่น
เขาสิเป็นสีดำ แล้วเขาสิหาง่ายขึ้นมันสิเหลี่ยมโม
บางแน่พี่หญิงคือนะมันขืนไปเบิดเลยหมักหนัก
งโมงอยู่ เห็นบ่ อุ้ยหนุ่ง
น้ำหมักเล็บแมวนี่
มึงเนี่ยซ้ำนี่เขาก็อยากได้เลยเด้นี่ สีคือจังตอนเขาเก็บเลยบัดที่นี่น้อง เอาน้ำตัวมาหดแม่น้อง
บ่หดมันหลังมาหอดเทือนละล่าง ถึงหน้ามันก็ดำแหละ
นี่แหละพี่น้องนี่มุข่อยน่ะย่ามมาเก็บนี่เป็นสีจังสีเลยเนี่ยแม่นว่าน้อง
อืม
สีนี่เลยนี่นี่แล้วมุข่อยนี่อู้นี่นี่นี่มันได้ดอกนี้ดอกใหญ่ป้าดอกใหญ่แท้ อะ ว่าจะถึกน้ำเขาอ่ะเป็นตะเก็บเป็นตะเก็บนี่แหละมุข่อยแบบแล่นโดดใส่โดดใส่เลยได้อพี่น้องอันนั้นมันเนี่ย อืมตาดขึ้นงามเด้อล่ะพี่น้องเก็บก่อน ว้าวล่ะเอาเข้าตะกร้าเฮาน้อง อะ